รู้จักบ่เรื่องของคนเป็นเบิดบุญเป็นจั่งใด ทำกิจการย่างอีหยังก็ขาดทุน นั่นล่ะคนเป็นเบิดบุญ แล้วมันบ่ได้เข้าใจคำว่าบุญดอก มากูก็ทานอยู่ กูก็อันนั้นอันนี้อยู่ กูก็เฮ็ดสร้างโบสถ์อยู่ กูก็สร้างศาลา กูก็ทานเท่านั้นร้อย เท่านี้หมื่นอยู่ รู้จักว่า เข้าใจว่าเจ้าของทำบุญ แต่ว่าความหมายฮะ มันบ่แม่นทำบุญ มันลงทุนน้อย อยากได้ของหลาย 100 200 หรือหมื่นก็ซ่าง ไปแลกเอาหลายกว่านั้นอีก มันบ่แลกธรรมดา นี่แหละเอิ้นว่าทำบุญเพิ่มสุขทำทาน แลกของอะนะ จักว่า พวกหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในทาน และมีจิตผูกพันในผล มันสิคิดนึกไป กูก็เฮ็ดมาหลายแล้ว บ่เห็นว่าแม่งสิได้จั่งซั้นจั่งซี้เด้ หวังผลในทาน ทาน 5 บาท 10 บาท อยากถืกลอตเตอรี่นี่แหม คำว่าหวังผลนี่แหม หรืออยากพ้นจากความเป็นหนี้นี่แหม สาธุเอ้ย ผู้ข้าพ้นจากทุกข์จากยาก ปลดปล่อยผู้ข้านี่เถิดนี่แหม มันก็ลำพึงลำลือลำไรไป อย่าลืมตอนที่เจ้าของขออธิษฐานขอนั่นน่ะ คำว่าอธิษฐานก็บ่แปลบ่ถืกซ้ำ รู้จักบ่ล่ะ ตอนที่เฮาขอมันสิคิดนึกอยากปลดหนี้สินหม่องหั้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 น เข้าใจบ่นี่ หลายคนเป็นอยู่แล้วนะ มันสิไปไสสิบ่เป็นนั่น อยากเบิดหนี้จาก ธ.ก.ส. อยากให้ลูกเรียนจบ ลูกไปทำงานก็อยากให้ลูกรวย อยากให้อายุยืนมั่ง บ่อยากให้นั่นนี่ โอ้ สารพัด นี่ไหม จิตเป็นผู้คิดผู้นึก กับมโนวิญญาณ มโนกับภาพ กับปรุงแต่งภาพมันเป็นไปตามนั้นตามนี้นี่ไหม วิญญาณก็คือความรู้สึกนะ ที่มโนวิญญาณมันก็เกิดขึ้นไปนำพร้อมกันนั่นแหละ นั่นแหละ <coughs> ถ้ามันตายตอนนั้นมันก็ลงนรกโลดล่ะ ถ้าลักษณะนั้น เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ อย่าไปหวังผลในทาน จะมีจิตผูกพันในทาน แล้วก็จะมีจิตผูกพันในผล มันสิได้ผล จักบ่ ลักษณะนั้น <coughs> ตั้งแต่นี่ก็ยังบ่เข้าใจว่าบุญ จึงบอกว่าคนเป็นมันเบิดบุญ มันบ่แม่นคนตายเบิดเด้ อันนั้นคือร่างกายตาย จักบ่ล่ะ คนเป็นเบิดบุญ ไปลงทุนกิจการหยังก็ซ่าง ฉิบหายเบิด จักว่าล่ะ เพราะว่าหยัง หนึ่ง ความสงบภายในใจของเจ้าของบ่เคยเกิด เจ้ากรรมนายเวรบ่เคยได้บุญนำ แล้วก็มีแต่สร้างอกุศลกรรมใหม่ขึ้นมาพร้อม บ่แม่นแต่กรรมเก่า กรรมใหม่ก็มี อกุศลกรรมใหม่ ในการคดโกง บางคนว่าเจ้าของมีเงินแล้ว เข้าใจบ่ล่ะ อวดอ้างข่มเหง มีอกุศลกรรมใหม่นะ แล้วของบางอย่างก็ไปค้าของผิด จักบ่ล่ะ ผิดทางพระนิพพานนี่แหละ มิจฉาวณิชาทั้งห้าทั้งหกนี่ จักบ่ล่ะ ค้ามนุษย์ เขาจะติดต่อคน ค้ามนุษย์เป็นจั่งใด ไปติดต่องานไว้ ไปรับงานเขามา 20,000 ไปติดต่อหมู่ไปเฮ็ด สูเฮ็ดบ่ 10,000 สูเอาบ่ นั่นเอา 10,000 ล่ะ สูเฮ็ดบ่ 15,000 แต่ของเอา 5,000 เหรอ นี่ก็เรียกว่าค้ามนุษย์ เด้อ บ่แม่นว่าเอาคนไปขายอย่างเดียวเด้ เอาคนไปขาย เอาตับ เอาปอดไปขาย มันก็ค้ามนุษย์คือกัน ค้ามนุษย์ ค้าเนื้อ ค้าเหล้า ยาพิษ อาวุธ เนี่ย แล้วอีกอันหนึ่งนะ ความบันเทิง จักบ่ ค้าความบันเทิง มันจะไปแสดงไส บ่ไปแสดงในวัดเดี๋ยวนี้ ฮู้จักบ่ล่ะ ค้าความบันเทิงเด้นั่นน่ะ คิดว่าจั่งอันพวกจ้างหนังจ้างหมอลำไปสายจั่งซี้เนาะ ว่าเจ้าของทำบุญนั่นๆ นี่ๆ ก็ไปสายในวัดเนาะ ก็จั่งซั้นแหล้ว คนเป็นเบิดบุญ มันสิเป็นจั่งซั้นแหละ คือคำพูดมันเฮ็ดล่ะ ก็บอกแล้วตัวว่ามันฉิบหาย ให้เลิกได้จั่งซี้ เห็นบ่ นักร้องดาราทั้งหลายสุดท้ายบ่มีหยังเลย เข้าใจบ่ล่ะ จั่งซั้นแล้ว ว่าให้เลิกอาชีพนั้นซะ มาขายขยะนี่สิบ่ดีกว่าบ่ เนาะ คือบอกว่ามันคือแล้ว มึงเฮ็ดขยะไปแล้วแหละ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมาเอง มึงไปขายหนังอยู่ มึงไปสายไสก็บ่ไปสายในวัดเนาะ มันบ่แม่นสถานที่นั่นแหละ ถึงหมู่บ้านนั้นสินิยมชมชอบว่าเป็นสถานที่ที่เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ได้ นั่นมันเป็นเรื่องของคน แต่ว่าเรื่องของกรรม คนละเรื่องกันเลยเด้ วัดนี่พุทธเจ้ารับไว้นี่ ตั้งแต่วัดเวฬุวันเชตวันมานี่ เพื่อเป็นสถานที่ธุดงควัตรของหมู่ภิกษุสงฆ์ ภิกษุสงฆ์ในหั้นมันบ่เฮ็ดก็ซ่างแม่มันเด้ แต่ว่าเฮาเนี่ยไปเสริมเติมต่อเขาเลยไปฆ่ากามารมณ์ขึ้นไปอีกเด้นั่นน่ะ กามารมณ์เด้อันนั้นน่ะ แม่นบ่ซั่น เบิ่งหนังฆ่ากัน แม่นบ่ หนังยิงกันทวนๆ อยู่นี่ บัดนี้มันสิมีความลำเอียงเข้าข้างกันเนาะ เอ้ย เข้าข้างพระเอก อยากให้ตี อยากให้ฆ่าโจรแน่ สงบอยู่บ่ เป็นบุญอยู่บ่ สายหนังนั่นน่ะ น่า ยกตัวอย่างให้เบิ่ง หนังโป๊โป๊เป้ๆ นี่ฮังคักบัดนี้ ยั่วยวนไปคนไปหาข่มขืนกันซ้ำมันธรรมดาบ่ นั่นล่ะเอิ้นพวกคนเป็นเบิดบุญล่ะพวกนี้ เบิ่งโลด พวกดารานักร้องทั้งสุดท้ายมาตกอับเบิด ผู้ใดถอนตัวออกทันก็ทัน แต่ว่าอย่าลืมว่าเจ้าต้องรับใช้ของเก่าเจ้าที่เฮ็ดมานี่ เจ้าแสดงหนังมาปุ๊บจนว่าฮอด 60 ปี เจ้ากำลังเด่นดังมีเงินสะสมไปก็ซ่าง จากเจ้าคิดได้ใน 60 ปี เจ้าก็ไปใช้อันเก่าที่เจ้าเฮ็ดคือเก่า ใช้ชาติเดียวนี่เด้ ใช้ชาติปัจจุบันนี่เด้ บ่แม่นแต่ใช้ชาติอื่นอีกเด้ อันของเก่าก็มาพอแฮงแล้วเด้ ไปมาก จะป่วยเป็นมะเร็งอยากรักษา เอาเงินที่แสดงมาหามาแล้วมารักษาตัวเองจนเกลี้ยง เนี่ย เรื่องสั้นนี้เอิ้นว่าคนเป็นเบิดบุญ ไปลงทุนเฮ็ดหยังก็ซ่าง บ่มีความเจริญนะ มีแต่เสื่อมกับเสื่อม แต่ว่าล่ะ สุดท้ายสิลงหั่น ยิ่งเฒ่ามาแล้วหาเงินหางานอันอื่นบ่ได้ เนื้อหนังเจ้าของก็ขายบ่ได้แล้ว มันเฒ่า แม่นบ่ล่ะ เขาก็เอาเด็กน้อยมาขายต่อพุ้นตั๊ว แม่นบ่ล่ะ พวกเกิดใหม่นั่นน่ะ เข้าใจบ่ บ่แม่นเอาไปชั่งกิโลขายเด้ <laughs> ขายรูปร่างหน้าตา จักบ่ล่ะ เขาก็เอาผู้ใหม่มาขายเรื่อย ขายเรื่อย ถิ่มไปถิ่มไปตั๊ว ตัวเองกลับเฒ่าแล้วเนี่ย สิไปหางานเก่าเขาบ่เอา ที่มันคนละสมัย แม่นบ่ นั่นแหละ บอกเลย นักร้องหมอลำ หนัง การดนตรีต่างๆ พวกเฮาก็เห็นอยู่นะเนาะ พวกเฮาก็เห็นอยู่บ่แม่นบ่ แต่ละวงแต่ละนั่นแต่ละนี่บ่มีฮอดสิกินก็มีเด้ ธรรมดาบ่ จั่งซั้นแหละ <coughs> เอิ้นว่าคนเป็นเบิดบุญ ก็จักสิหาไปหยังกระดอกกระเดียดอกเนาะ แม่นว่ายายนวล หาไปตายถึงเรียกว่ามันหาไปแนวอื่น <laughs> ความว่าหาไปตายนี่ เฮาอาจสิคิดถึงแต่ว่าชาตินี้เนาะ อย่าลืมพวกเจ้าสิตายจากคุณธรรมความดี ตายจากหนทางพระนิพพานนำเด้ บ่แม่นแค่นั้นเด้ คนเฮาบ่แม่นว่าสิมาฟังทีเดียวเข้าใจได้นะ ต้องอาศัยความได้ยินได้ฟัง ฟังมากๆ ฟังบ่อยๆ ไปเรื่อยๆ เด้ ฟังไว้เด้อ คนเป็นเบิดบุญเด้อ ไปลงทุนอิหยังก็ซ่าง ฉิบหายเบิด บ่พอสิโกงก็โกง หมู่ที่ไว้อกไว้ใจกันก็โกงกันเองนั่นแหละ ฉิบหายเบิด พอลักนั่น พอลักนี่ พออันนั่นแหละ เนี่ยเอิ้นว่าคนเป็นเบิดบุญ ลงทุนหยังก็ฉิบหาย เพราะว่าพวกเจ้านี่บ่มีสติ บ่มีปัญญา มีแต่ตัณหาความอยากได้กับอยากได้ ปรุงแต่งไป ปรุงแต่งไปนี่ ทับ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 เข้ามา อารมณ์ในความโลภทับเข้า ทับเข้า หาความสงบบ่ได้ เลยบ่มีวิจารณญาณในการค้าขาย เลยบ่มีวิจารณญาณในการสิคบคน มันสิคิดเห็นแต่หน้าได้อย่างเดียว คิดพ้อว่าหน้าได้นั่นนะ มันสิคิดเอาแต่แนวตอนมันได้เด้ แต่ว่าในขณะเดินทางนี่สิเกิดหยังขึ้นมันยังไม่รู้ จักบ่ล่ะ แม่นบ่ยายนวล พวกเจ้าค้าขายนั่นน่ะ สิคิดแต่หม่องมันได้เด้ เนาะ จั่งซั้นแหละ นั่นแหละ แต่ว่าสิหามีไปหยังกะดอเด้เนาะ เฮามาคิดเบิ่งคักๆ เนาะ มันมีหม่องพอบ่เดี๋ยวนี้ มีหม่องพอหรือยังแต่ละคนนั่นน่ะ เนาะ คิดว่ามีส่ำนี้ได้ส่ำนี้แหละกูสิพอ แล้วกูสิมีความสงบสุขที่สุด แต่มีอยู่บ่ คิดว่ามีอยู่บ่ หึ บ่มีเด้ คนนี่เนาะ หาว่าได้อันนี้แล้วสิพอสิมี ว่าได้ก็บ่แม่นอีก ได้อันนี้แล้วก็ต่ออันนี้ ได้อันนี้ก็ต่ออันนี้เด้ มันอีหลีนี่เด้ เป็นของจริงเด้อันนี้นะ ก็เลยว่าทุกคนหาสิ่งที่บ่มีเนาะ สุดท้ายแล้วก็บ่มีผู้ใดได้อิหยังไปจักคนเด้เนาะ ความพอมันอยู่ที่ใจเฮาพี้เด้ มันบ่ได้อยู่นำทรัพย์สมบัติสิ่งของ มันมีมากมีน้อยเด้ ความพอมันอยู่ที่ความเข้าใจ เข้าใจธรรมคือชีวิตของเฮาเอง เข้าใจความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจัง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างไหลเข้าสู่ความแตกดับนี่แหม นี่แหม เข้าใจธรรมตัวนี้แหม ธรรมสายดับนี่แหม รู้จักบ่ล่ะ นั่นแหละ เฮาเห็นเศรษฐีตายหลายคนแล้วเด้เนาะ เท่านั้นหมื่นล้าน เท่านี้แสนล้าน ตายแม่งเบิดแล้วแหละ แต่เขาทุกข์กว่าเฮาอีกเด้ รู้จักบ่ คำว่าความสุขหรือความทุกข์นี่ โดยภาคภาษาเฮา ธรรมเฮานี่ บ่ได้แปลว่ามีหรือบ่มีเด้ คนที่มีความสุขได้คือคนที่มีความพอใจในสิ่งที่มี หากินไป เพราะว่าเข้าใจ